จงมาหาเราผู้ลำบากและแบกภาระหนักเราจะให้ท่านพักสงบเอาแอกของเราแบกไว้และเรียนจากเราเพราะใจของเราอ่อนสุภาพทอมตัวแล้วท่านจะพักสงบในจิตด้วยว่าแอกของเราก็ง่ายและภาระของเราก็เบา
พระเยซูเนี่ยก็อยากให้คนที่ลำบากและแบกภาระหนักมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเราทั้งหลายเนี่ยจะได้พักสงบใช่ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีโควิดมากมายเนาะเราก็อาจจะกระวนกระวายแล้วก็ไม่พักสงบ
ใช่ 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 ใช่
ใช่แต่ว่าในที่นี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยเราต้องมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราใช่แล้วเราจะสามารถพักสงบได้ยังไงคะ
เอเมนใช่ค่ะ ก็โดยการมาพึ่งพิงพระองค์เปิดออกต่อพระองค์อธิษฐานหรือเคล็ดลับแบบง่ายๆเลยก็คือการร้องออกพระนามโอ้องค์พระเยซูเจ้าข้าพเจ้าต้องการพระองค์
อาเมน อาเมน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังจากคนอื่นกันดีกว่าว่าพวกเขามีประสบการณ์อะไรต่อการที่มาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าบ้าง
เพราะว่าในหนังสือมัทธิวบทที่11ข้อที่28ได้กล่าวแก่เราว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยตรากตรำและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้พักสงบ
ใช่ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ช่วงนี้ ทุกคนก็อาจจะมีความกังวลกระวายไม่ว่าจะเป็นการเรียน การดำเนินชีวิต
ใช่
การงานต่างๆ แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวสิ่งใด แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยสิ่งใด เพราะว่าเรามีพระเจ้าที่คอยช่วยเหลือเรา
จริงๆแล้วนะคะเคล็ดลับที่ทำให้เรามีสันติสุขเกิดขึ้นในใจนะคะแล้วก็ชื่นชมยินดีอยู่ตลอดเวลานะคะนั่นคือการที่เราร้องเพลงสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าในทุกๆวันค่ะอาเมน
แต่ก่อนผมเคยไร้จุดหมายในการดำเนินชีวิตของผม แต่ว่าเมื่อมาได้รู้จักกับพระเจ้า ผ่านพระคัมภีร์โยฮันบทที่ 3 ข้อที่ 16 เพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์โลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อเข้าสู่พระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระองค์จึงเป็นความหวังอันมีชีวิตของผมในตอนนี้ และเมื่อพระองค์จะเสด็จกลับมา พระองค์จะทรงช่วยผมให้รอดพ้นจากการพิพากษาอันนิรันดร์
ก็คือข้าพเจ้าเป็นคนที่ชอบมาประชุมอยู่กับพี่น้องทั้งหลาย แล้วก็ไม่เพียงเรามาอ่านพระคำแบ่งปันพระคำด้วยกันข้าพเจ้าจะชื่นชอบบรรยากาศในการร้องเพลงกับพี่น้องมากเป็นพิเศษ เพราะว่าจะทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าชื่นชมยินดีได้รับการปลดปล่อยแล้วก็อิ่มหนำใจมาก มีอยู่ครั้งหนึ่งมีการประชุมผู้อ่านเรมาผู้อ่านเรมาเขาก็ได้เชิญชวนเพื่อนกิตติคุณมาด้วย ในวันนั้นเพื่อนกิตติคุณเขาเดินเข้ามาก็เห็นพวกเราก็กำลังร้องเพลงอยู่ แล้วก็ชื่นชมยินดีมากๆเลย บรรยากาศในวันนั้นจริงๆมีคนอื่นที่รับบัพติศมา แล้วเพื่อนกิตติคุณที่เดินมาภายหลังเนี่ยเขาก็ขอขึ้นไปรับบัพติศมาด้วย ก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงอยากรับบัพติศมาคะ เขาก็บอกว่าเขาเดินเข้ามาในห้องประชุม เขาเห็นทุกคนเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี เต็มไปด้วยความสุขมาก เขาอยากเป็นแบบนี้บ้าง ดังนั้นเคล็ดลับของคริสเตียนก็คือเราต้องรับสุขพระองค์ให้มากๆ ถ้าเรารับสุขพระองค์มากๆ โดยเฉพาะการร้องเพลงสรรเสริญ ผู้คนเห็นเราชื่นชมยินดี เห็นการดำเนินชีวิตของพระเจ้าที่อยู่ภายในเรา เขาก็อยากจะ มาเชื่อพระเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์
พระองค์ทรงเป็นความมั่นคงของข้าพเจ้า ในสถานการณ์ที่ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในใจเช่นนี้ พระองค์ได้มาตรัสกับข้าพเจ้าผ่านบทเพลงสรรเสริญบทที่ 62 ข้อที่ 8 ว่า จงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา สำหรับข้าพเจ้าแล้วนั้น พระองค์คือฐานที่มั่นที่ให้ข้าพเจ้ายืนหยัดอยู่ได้ ข้าพเจ้าจึงยังคงมีความชื่นชมยินดีอยู่
ขอบคุณพระเจ้า ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนมีประสบการณ์ที่มาพักสงบอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และให้พระองค์มาช่วยเหลือทุกๆคน ให้ภาระที่หนักอยู่นั้นกลายเป็นภาระที่เบานะคะ
อาเมนและสำหรับทุกๆคนล่ะคะมีประสบการณ์ที่พระเจ้าเนี่ยมาเป็นที่พักสงบกับเรายังไงบ้าง
อืม
อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกับพวกเราข้างใต้นี้ได้เลยนะคะ
<laughs>